อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นม สาม ทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วเนาะคาบเรียนภาษาไทยนะคะอย่าเพิ่งเบื่อหน้าครูนะอ่าคาบเรียนนี้นะคะเราจะมาต่อนะคะในคาบที่แล้วที่ที่ค้างกันอยู่นะคะคาบที่แล้วเนี่ยเราเรียนในส่วนของเรื่องการประเมินคุณค่าบทประพันธ์นะคะ การประเมินคุณค่าจำได้ไหมลืมไปแล้วหรือเปล่านะคะ เมื่อคาบที่แล้วเรียนอะไรไปบ้างเนาะคุณค่าที่โดดเด่นเลยนะคะ ก็คือสุนทรภู่เนี่ยได้แต่งเรื่องพระอภัยมณีเนี่ยนะคะให้เรารู้สึกว่าเราอ่านแล้วเกิดเกิดภาพพจน์ก็คือเกิดจินตภาพเกิดก็คือพูดง่ายๆก็คือเรานึกภาพตามเออนึกภาพตามเกิดเกิดภาพขึ้นมาในหัวเลยว่าเออเนี่ย ตอนต่อไปมันจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ก็คือเราแบบไม่งงเออเนาะเป็นเป็นการแต่งที่แบบแต่งดีนะคะอ่ะทีนี้ มีการใช้สัมผัสด้วยนะคะสัมผัสพยัญชนะและสัมผัสสระนะคะน่าจะยังไม่ลืมกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคาบนี้นะคะไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะมาต่อกันนะคะในส่วนของรถวันรถวรรณคดีนะคะไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์รถเก๋งรถอะไรนะคะเออไม่ใช่รถกระบะรถอะไรนะอ่ารถวรรณรถในวรรณคดีนะคะมีทั้งหมดสี่รถคาบที่แล้วนะคะบอกไปแล้วคร่าวๆนะคะอ่ะมาดูรถแรกนะคะจะเป็นสวรจนีนะคะสวรจนีคือรถอะไรเอ่ย รถเป็นบทอะไรเอ่ยบทชมโฉมชมความงามของธรรมชาตินะคะชมผู้ผู้พระนางชมกันเองหรือชมความงามของธรรมชาติก็ได้นะคะต่อไปนารีปราโมทนะคะนารีปราโมทคือบทอะไรคะ เกี้ยวพาราสีบทก็คือเรียกง่ายๆว่าบทจีบหรือโอ้โลมปลอบประโลมนะคะต่อไปพิโรธวาทังคือบทอะไรเอ่ย โกรธเออบทโกรธนะคะต่อไปสารปังคพิสัยคือบทโศกเศร้านะคะเสียใจเนาะอ่ะต่อไปนะคะมาดูสวรจนีนะคะที่ปรากฏในเรื่องพระอภัยมณีตอนหนีนางผีเสื้อนะคะในเรื่องนี้ก็ปรากฏหมดทั้งสี่รสเลยนะอ่าหมดทั้งทั้งสี่รสเลยนะมาดูสวรจนีก่อนนะคะอันนี้นักเรียนคุ้นไหมเอ่ย พระโฉมยงองค์อภัยมณีนาถคาบที่แล้วเนี่ยครูอ่านไปให้ฟังแล้วนะรอบหนึ่งนะคะอ่าอันนี้เนี่ยจะเป็นสวรจนีสวรจนีเออลิ้นพันนะคะอ่าเป็นการชมความงามของธรรมชาติอ่านักเรียนเห็นไหมพระอภัยมณีเนี่ยกำลังแบบเพลิดเพลินกับการเอ่อชื่นชมอ่าหมู่ฝูงปลาเนี่ยที่ว่ายไปมาในน้ำนะคะตอนที่หนีไปที่เกาะแก้วพิสดารนะคะอ่าอันนี้ครูไม่อ่านอีกรอบแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้าเนาะอันนี้เมื่อคาบที่แล้วครูแปลไปให้แล้วนะคะอ่าเรามาดูอันนี้ดีกว่าอันนี้นะคะจะเป็นการบทชมโฉมนะคะอ่าเรามาดูว่าใครชมใครนะคะอ่านไปพร้อมๆกันเนาะอ่ะพงกษัตริย์ทัศนานางเงือกน้อยดูแช่มช้อยโฉมเฉลาทั้งเผ่าผมประไพพักลักล้ำล้วนขำคมทั้งเนื้อนมนวลเปล่งออกเต่งสวงขนงเนตรเกศกรอ่อนสะอาดดังสุรางนางนาฏในวังหลวง พระ พระเพลินพิษคิดหมายเสียดายดวงแล้วหนักหน่วงนึกที่จะหนีไปโอ้ลิ้นพันนิดหน่อยนะคะอ่ะทีนี้มาดู องค์กษัตริย์ทัศนานางเงือกน้อยอันนี้กล่าวถึงใครเอ่ยพระอภัยมณีเออ นางเงือกน้อยอ่าชมใครพอจะเดาพอจะเดาได้ไหมว่าใครชมใครเนาะนางเงือกคงไม่ได้ไปชมพระอภัยมณีหรอกนะในตอนนี้พระอภัยมณีมาเจอนางเงือกอ่ะพระอภัยมณีเนี่ยก็ชมนางเงือกนะคะอ่ะดูแช่มช้อยโฉมเฉลาทั้งเผ่าผมก็คือดูเป็นไงคะก็คือพูดง่ายๆก็คือสวยนั่นแหละเออเห็นแล้วรู้สึกเอ๊ะสวยเหมือนตอนที่นางยักษ์เห็นพระอภัยมณีและหลงรักนั่นแหละเนาะอ่ะก็คือทั้งแบบ ทั้งเผ้าผมคือผมอะไรก็คือแบบดูดีอ่าประไพพักลักล้ำล้วนของคมทั้งเนื้อนมนวลเปล่งออกแต่งสวงชมทั้งตัวนะคะชมแล้วต้องชมทั้งตัวค่ะชมเนื้อชมนมนะคะพระอภัยมณีเนี่ยไม่ได้ทะลึ่งนะนักเรียนเออแต่ว่าคือด้วยความที่ว่าเนาะก็ชมแล้วก็ชมทั้งตัวนะคะขนงเนตรเกศกรอ่อนสะอาดอ่าขนง แปลว่าอะไรเอ่ย อ่าดูซิครูชี้อะไรอ่าแปลว่าคิ้วเห็นไหมชมทั้งคิ้วเนตรก็คือตาเกศก็คืออะไรเอ่ย หัวกรก็คือแขนเออก็คือชมทั้งตาทั้งหัวทั้งแขนนะคะเอออ่อนสะอาดดังสุรางนางนาฏในวังหลวงก็คือโอ้โหเธอช่างสวยเหมือนนางในวังหลวงเลยอะไรประมาณนั้น พระเพลินพิษคิดหมายเสียดายดวงอ่ะในตอนนี้พระอภัยมณีเนี่ยเห็นแล้วชอบเลยนะรู้สึกว่าอุ้ยเสียดายจังเลยอะอยากจะจีบเนาะเออแบบว่าเออชอบอะไรประมาณนี้แต่ว่าแล้วหนักหน่วงนึกที่จะหนีไปคือแบบเออก่อนก่อนที่จะชอบนะคะคือเราเราหนีก่อนดีกว่าอะไรประมาณเราเรากำลังจะหนีตายนะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปจีบอะไรประมาณนั้นนะคะอ่ะต่อไปผ่านนะเป็นต่อไปบทนารีปราโมทนะคะบทนารีปราโมทบทอะไรเอ่ย ก่อนหน้านี้บอกไปแล้วอ่าบทโอ้โลมบทปลอบประโลมนะคะเอ่อจะเป็นบทเทียบภาราสีก็ได้แต่ที่ครูยกตัวอย่างนะคะเป็นบทโอ้โลมนะคะอ่าหรือเอ่อปลอบประโลมนั่นเองเรามาดูนะคะที่มนุษย์สุดสวาทเป็นชาติยักษ์ จงคิดหักความสวาทให้ขาดสูญกลับไปอยู่คูหาอย่าอาดูลจงเพิ่มพูนภาวนารักษาธรรมอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตพิสถานหมายวิมานเมืองแมนแดนสวรรค์จะเกิดไหนขอให้พบประสบการณ์ยาโศกสันแคล้วคลาดเหมือนชาตินี้อ่ะนักเรียนตรงนี้นะคะเราจะออกเสียงว่าพิฐานหรือพิสถานก็ได้นะคะเพราะว่าเวลาเราอ่านเนี่ยเราต้องการความไพเราะนะเวลาเราอ่านให้มันคล้องจองกันนะคะเวลาอ่านในตัวบทประพันธ์เนาะเดี๋ยวบอกก่อนเดี๋ยวเผื่อมีบางคนงงนะคะอ่ะตรงนี้เนี่ยเป็นบทที่พระอภัยมณีเนี่ยกำลังปลอบใจใครเอ่ยอ่ะปลอบประโลมใครคะ พี่เนี่ยเป็นมนุษย์ แต่ว่าสุดสวัสดิ์นะเออคือแบบยังไงอ่ะคิดหนักนะถ้าแบบว่าเออจะอยู่กับเจ้าเนี่ยเจ้าเป็นยักษ์อ่ะพระอภัยมณีพูดกับนางผีเสื้อสมุทรเนาะว่าเออเนี่ยให้เจ้าเนี่ยแบบหักความสวัสดิ์ไปนะแบบประมาณว่าให้เออตัดใจเนาะกลับไปอยู่คูหาเออให้กลับไปอยู่ถ้ำนะคะจงเพิ่มพูนภาวนารักษาธรรมคือให้ไปปฏิบัติในสิ่งที่ดีไปปฏิบัติธรรมอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเออเพราะว่ามันจะทำแบบยังไงนะก็คือมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะเนาะการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะจะเกิดไหนขอให้พบประสบกันอย่าโศกสันแคล้วคลาดเหมือนชาตินี้เหมือนประมาณว่าเออขอให้ไปพบกันอีกในชาติหน้าอะไรประมาณนี้ก็คือแบบอย่าให้แคล้วคลาดกันเหมือนในชาตินี้เกิดเป็นคนกับเกิดเป็นยักษ์กับมันอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วนะคะมนุษย์กับยักษ์เนาะอ่ะต่อไปผ่านนะคะ อันนี้นะคะนารีปราโมทเนาะปลอบประโลมเหมือนพระอภัยมณีเนี่ยปลอบปลอบใจนางยักษ์ประมาณนั้นนะคะต่อไปพิโรธวาทังก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นบทบทโกรธนะคะอ่านเรามาอ่านพร้อมกัน อสุรีผีเสื้อเหลือจะอด แค้นโอรสราวกับไฟไม่มังสาช่างหลอกหลอนผ่อนผันจำนันจาแม้นจะว่าโดยดีเห็นมิฟังจะจับไว้ให้จะจับไว้ให้พาไปหาพ่อแล้วหักคอเสียให้ตายเมื่อภายหลังโกรธตวาดผาดเสียงสำเนียงดังน้อยหรือยังโยกเยกเด็กเกเรช่างว่ากล่าวราวกับกูไม่รู้เท่ามาพูดเอาเปรียบผู้ใหญ่ทำไพล่เข เอาบิดอนซ่อนไว้ในทะเลทำโวเวว่ากล่าวให้ยาวความโอ้ตอนนี้นางผีเสื้อสมุทรเป็นไงคะโกรธมากเออตอนนี้แบบหัวร้อนนะคะหัวร้อนเออเพราะว่าตอนที่โอรสเนี่ยได้หลอกหลอกนางไงหลอกล่อไปอีกทางหนึ่งนักเรียนจำได้ไหมที่เล่าเรื่องย่อไปให้ฟังหลอกล่อไปอีกทางหนึ่งนะคะตอนนี้นางผีเสื้อสมุทรเนี่ยตอนแรกก็เชื่อแล้วก็ตอนนี้คือเหมือนกับเริ่มรู้แล้วเออฉันถูกหลอกแน่เลยก็คือแบบอ๋ออีเด็กเกเรอะไรประมาณนั้นเนี่ยเดี๋ยวนะฉันจับไว้พาไปหาพ่อจะหักคอให้ตายเลยโอ้อะไรประมาณนั้นก็โกรธนักเรียนดูนะคะตวาดผาดเสียงสำเนียงดังก็คือ เอ่อเหมือนกับ ตวาดไปเลยอ่ะเออช่างว่ากล่าวเรากับครูไม่รู้เท่าอะไรแบบเนี้ยนะคะก็คือแบบ โกรธแล้วไงมันก็จะมีคำหยาบหน่อยนะเออเนี่ยเหมือนกับครูไม่รู้เลยนะมาหลอกอะไรประมาณนี้เออ นะคะเอาเอาบิดอนก็คือเอาเอาพ่อนี่แหละไปซ่อนไว้ในทะเลอ่าแล้วก็ทำมาพูดพูดให้แบบให้ยาวความให้มันเสียเวลานะคะประมาณนั้นอันนี้คือบทโกรธนะคะอ่าต่อไป สารปังคพิสัยนะคะอันนี้เราจะเปลี่ยนอารมณ์แล้วนะคะเราจะเศร้าเนาะเออนะมาบทเศร้านะคะสารปังคพิสัย อ่านไปพร้อมกันนะคะทั้งลูกน้อยกลอยใจไปด้วยเล่าเหมือนควักเอาดวงใจน้องไปเสียน้องร้อนรุ่มกลุ้มใจดังไฟเลียทูลหัวเมียช่างไม่ไว้อะไรเลยถึงแปดปีนี่แล้วไม่แคล้วคลาดเคยร่วมอาจอบอุ่นพ่อคุณเอ๋ยตั้งแต่นี้น้องจะได้ผู้ใดเชยเหมือนพระเคยคู่เคียงเมื่อเที่ยงคืนเสียแรงรักหนักหนาอุตส่าห์ถนอม สู้อดออมสารพัดไม่ขัดขืนช่างกระไรใจจืดไม่ยืดยืนนางสะอื้นอ้าปากจนรากเรอโอ้โหตอนนี้นักเรียนก็น่าสงสารนางผีเสื้อสมุทรเหมือนกันนะคือแบบเสียใจนะแค้นก็แค้นแต่ว่าก็เสียใจอ่ะเออในตอนนี้เนี่ยทั้งลูกน้อยลูกก็คือเปรียบเสมือนดวงใจไงอ่าทั้งลูกน้อยกลอยใจนี่ก็คือ ไม่ใช่หนีไปคนเดียวนะคือเอาลูกไปด้วยเหมือนควักเอาดวงใจไปเลยเพราะว่าลูกก็เปรียบเสมือนดวงใจเนาะแม่พ่อแม่ทุกคนรักลูกนะคะแบบน้องเนี่ยรู้สึกแบบโอ้โหกลุ้มใจเหมือนมันมีไฟอยู่ในใจอ่ะตอนนี้อ่าก็คือแบบทูนหัวเมียก็คือหมายถึงพระอภัยมณีเนี่ยโอ้โหแบบนี่ใจร้ายอ่ะเออคือประมาณว่าใจร้ายมากอยู่ด้วยกันแบบแปดปีแล้วอ่ะคือแบบ เออทำไมถึงไม่นึกถึงตรงนี้บ้างอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยแล้วน้องเนี่ยจะได้แบบว่าเอออยู่กับใครน้องจะแบบได้เชยชมผู้ใดอะไรประมาณนั้นก็คือเสียแรงนะคะตรงนี้เสียแรงรักเห็นไหมคะ อุตส่าห์ถนอมก็คือแบบเสียแรงมากที่ฉันรักที่ฉันไว้ใจแล้วเธอมาทำกับฉันแบบนี้เออแต่ตอนนั้นเขาไม่ได้โกรธนะเออนี่ครูที่แบบเอออารมณ์แบบมันพาไปเนาะเออตอนนั้นเขาไม่ได้โกรธแต่เขาเสียใจเนาะสู้อดออมสารพัดไม่ขัดขืนช่างกระไรใจจืดไม่ยืดยืนนางสะอื้นอ้าปากจนรากเรือนักเรียนมองเห็นภาพไหมคะว่าเขาเสียใจจนแบบร้องไห้อะสะอื้นคือแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยน้ำตาไหลอยู่แล้วก็แบบ จนจนแบบอาเจียนออกมาเลยอะแบบโอ้โห ก็คือแต่งได้ดีมากนะเห็นภาพเลยนะคะอ่ะต่อไปมาดูคุณค่าด้านสังคมนะคะเมื่อกี้เป็นคุณค่าด้านวรรณศิลป์แล้วจะเป็นในส่วนของสัมผัสสระสัมผัสพยัญชนะในส่วนของการทำการเอ่อ รถในวรรณคดีนะคะต่อไปจะเป็นคุณค่าทางสังคมนะคะอ่ามาดูการแสดงความรักของแม่และลูกที่มีต่อกันนะคะอ่าซึ่งรักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารักมิใช่จะลืมคุณกรุณาถึงตัวไปใจอยู่ใจลูกยังผูกคิดพอปลดปลิดเรื่องธุระจะมาหาอย่ากริ้วโกรธโปรดปรานเถิดมารดาไปใส่ยาอยู่ในถ้ำให้สำราญตอนนี้นะคะเป็นการแสดงความรักของลูกคือลูกเนี่ยต่อให้แม่เป็นยักษ์ลูกรู้ว่าแม่เป็นยักษ์แต่ลูกเนี่ยก็รักแม่ถูกไหมคะคือเขาเกิดเรามาเนาะลูกก็บอกว่าเออเนี่ยแม่ไม่ต้องคิดมากหรอกนะคือลูกเนี่ยจะไปให้เสร็จธุระก็คือพาพ่อไปกลับบ้านไปไปเสร็จธุระแล้วลูกก็จะกลับมาหาให้ไปไปอยู่ให้สำราญเถอะไปอยู่ให้สบายใจเถอะไม่ต้องคิดมากอะไรประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็คือคุณค่าด้านสังคมนะคะเราอยู่ด้วยกันในสังคมนะคะเราต้องมีพ่อเราต้องมีแม่นะคะลูกก็รักพ่อแม่พ่อแม่ก็รักลูกถูกไหมคะอ่ะต่อไปความรักของอ่าแม่ก็คือความรักของแม่หรือของพ่อที่มีต่อลูกนะคะพระบิตุรงค์ทรงศักดิ์ก็รักใคร่ด้วยเนื้อไขมิได้คิดริษยาเฝ้าเลี้ยงลูกปลูกผูกเปลแล้วเหช้าจนใหญ่กล้าอายุได้แปดปีอันนี้แสดงถึงความรักของ พระปิตุรงค์ก็คือกล่าวถึงพระอภัยมณีนั่นแหละกล่าวถึงพ่อนั่นแหละที่มีความรักต่อลูกนะคะด้วยเนื้อไขไงต่อให้รู้ว่าเป็นเป็นลูกที่แบบลูกครึ่งคนครึ่งยักษ์อ่ะแต่ก็รักไงเพราะเป็นลูกตัวเองถูกไหมคะก็คือตอนตอนที่สินสมุทรเด็กๆก็คือ นางผีเสื้อสมุทรจะไม่ได้เป็นคนเลี้ยงนะคะเพราะนางผีเสื้อสมุทรก็จะออกไปหากินแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยสินสมุทรจะอยู่กับพระอภัยมณีนะคะพระอภัยมณีก็เลี้ยงจนอายุแปดปีเนาะอ่ะต่อไป มาดู คุณค่าด้านสังคมในในในด้านของการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะในตอนนี้นักเรียนเห็นไหมว่า เป็นส่วนของพระโยคีนะคะช่วยเหลือพระอภัยมณีนะพระโยคีมีจิตคิดสงสารจึงว่าท่านหนีตายหมายมาหาเราลงมาคอยช่วยด้วยเมตตาแต่ดิจาไม่กระจ่างยังคลางแคลงตรงนี้เนี่ยกล่าวถึงตอนที่ โยคีนะคะได้ มาช่วยพระอภัยมณีนะคะนี่ก็แสดงให้เห็นถึงการมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะอ่ะต่อไป ตอนที่เงือกช่วยพระอภัยมณีเหมือนกันนักเรียนเรื่องนี้มันสะท้อน ให้เห็นหลายๆด้านนะฝ่ายเงือกน้ำกำลังก็สิ้นสุดครั้นจะหยุดยักไล่ใกล้นักหนาเรียกลูกสาวคราวนี้พ่อจะมรณาเจ้าช่วยพาภูวนัยไปให้พ้น นางเงือกน้อยสร้อยเศร้าเข้ามาผลัดแบกกษัตริย์ไหว้เสือกสะเหลือกสลนกำลังสาวคราวด่วนด้วยจวนจนออกกลางชนโบกหางผางผางไปนักเรียนเห็นไหมคะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นการเอ่อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การมีน้ำใจของเงือกที่ยอมเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อที่จะให้เป็นไงเอ่ยให้พระอภัยมณีเนี่ยรอดพ้นจากนางผีเสื้อสมุทรนะคะด้วยการให้ลูกสาวเนี่ยมารับช่วงต่อและตัวเองก็จะไปเอ่อเสียสละนะคะไปเหมือนทำให้เสียเวลาเนาะตัวเองก็รู้แหละว่าตัวเองเนี่ยต้องต้องตายต้องต้องสละชีวิตอ่ะเออก็คือเป็นเป็นอะไรที่แบบมันเศร้านะตอนนี้นะคะแต่ก็คือแสดงให้เห็นถึงคุณค่าทางด้านสังคมได้เด่นชัดเลยนะคะอ่ะทีนี้มาดูด้านความเชื่ออีกเนาะจะเป็นด้านความเชื่อคาบนี้นะคะกี่นาทีแล้วเนี่ยอาจจะยาวสักนิดนะคะอ่ะ เดี๋ยวแต่ว่าอีกไม่นานแล้วแหละนะคะทนทนฟังให้จบนะต้องใช้คำว่าทนฟังนะเพราะครูก็เข้าใจนะว่าว่านักเรียนอาจจะเบื่อนะคะแต่ว่านั่นแหละมันก็มันก็ดีต่อตัวนักเรียนเองนะคะเนาะเรียนไปความรู้ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะอ่ะมาดูคุณค่าด้านความเชื่อนะคะ ความเชื่อเรื่องความฝัน เรื่องโชคลางนะคะก็คืออันนี้คนไทยพุทธเนาะเขาจะมีความเชื่อเรื่องแบบนี้นะคะอ่าพอไม่หลับกลับจิตนิมิตฝันว่าเทวันอยู่ที่เกาะนั้นเหาะเหินมาสังหารผานถ้ำระยำเยินแกว่งพระเนินทุบนางเทพวางวายแล้วอารักษ์ควักล้วงเอาดวงเนตรสำแดงเดชเหาะกลับไปลับหายทั้งกายสั่นพลั่นตัวด้วยกลัวตายพอฟื้นกายก็พอแจ้งแสงตะวันอ่ะตรงนี้นักเรียนจำได้ไหมตอนที่นางผีเสื้อสมุทร ฝันนิมิตก็คือการฝันนะคะนิมิตฝันแล้วฝันว่าเอ่อเทวันก็คือมีเทวดาเนี่ยออกมา เออเหาะมาเลยแล้วก็แกว่งพเนินพเนินคืออะไรครูเคยบอกไปแล้วตอนคาบแรกเลยจำได้ตอนที่เล่าเรื่องย่อพเนินก็คือ ค้อนนะคะเออใช้พเนินใช้ค้อนเนี่ยทุบเออแล้วก็ทุบทั้งเกาะทั้งเอ้ยทั้งถ้ำอ่าก็คือเกาะเป็นถ้ำนั่นแหละอยู่อยู่ที่เกาะเออนะคะแล้วก็ควักเอาดวงเนตรก็คือดวงตาไปนะคะก็คืออันนี้เนี่ยเขาจะมีความเชื่อว่า ความเชื่อว่าอะไรเอ่ยมันเป็นลางร้ายเออมันเป็นลางร้ายว่าแบบอุ้ยฝันแบบนี้นะฝันฝันร้ายนะมันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่เลยนะคะเป็นความเชื่อทางทางด้านของความฝันนะคะอ่ะต่อไป ความเชื่อเรื่องการสะเดาะเคราะห์นะคะก็ปรากฏให้เราเห็นเหมือนกันนะคะนึกจะใคร่สะเดาะพระเคราะห์เจ้าพอบรรเทาโทสาที่อาสันเหมือนงอนง้อขอชีวิตแก่เทวันกลัวแต่ขวัญเนตรพี่จะมิทำตอนนี้เนี่ยพระอภัยมณีบอกกับนางผีเสื้อสมุทรว่าเออตอนตอนที่นางผีเสื้อสมุทรเล่าความฝันให้พระอภัยมณีฟังนะคะพระอภัยมณีก็บอกว่าเนี่ยเอออันนี้ก็คือตอนที่เขาเขาลวงนั่นแหละแต่ว่าเอาจริงๆความเชื่อเรื่องการสะเดาะเคราะห์เนี่ยของชาวไทยพุทธเนี่ยเขาก็มีความเชื่อเรื่องนี้เหมือนกันนะคะเออเขาก็เชื่อว่าเนี่ยเฮ้ยเราฝันไม่ดีนะต้องไปสะเดาะเคราะห์นะเออเหมือนที่ตอนที่หลอกล่อให้ไป บำเพ็ญอยู่บำเพ็ญศีลอยู่ที่ตีนเขานั่นแหละเอออันนี้คือแบบเขาแบบไปสะเดาะเคราะห์เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องร้ายๆอะไรประมาณนั้นนะคะก็เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่านะคะทางด้านของเรื่องของความเชื่อนะคะอ่ะต่อไปสุดท้ายแล้วนะคะสุดท้ายแล้วเรามาดูในส่วนของข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้กันอ่ะเรียนเรื่องนี้มาแล้วเรียนมาจนจบเรื่องแล้วเนี่ยคาบหน้าจะขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะเออเรียนมาจนจบเรื่องแล้วเนี่ยเราได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้บ้างนะคะเรื่องแรกเลยก็คือความรักควรมีสติไม่ควรใช้ความหลงนะคะเพราะจะทำให้สิ่งนั้นเนี่ยมันกลับมาทำร้ายเราเองเหมือนนางผีเสื้อสมุทรรักพระอภัยมณีรักเกินไปหลงจนหลงจนแบบเกินไปนะคะทำให้สุดท้ายเนี่ยแบบความรักก็กลับมาทำร้ายนะคะเราเองเนี่ยเป็นคนเจ็บเออนะคะดูอินไปเนาะเออต่อไปเด็กต้องมีความเคารพผู้ใหญ่นะคะดังจะเห็นได้จากตอนที่พระอภัยมณีสอนให้สินสมุทรเนี่ยขอขมาเงือกเงือกเฒ่าหรือเงือกชรานั่นแหละนักเรียนเพราะว่าสินสมุทรเนี่ยไปจับจับเงือกเฒ่ามาไงจับให้พระอภัยมณีในตอนแรกแล้วก็ตอนที่ก่อนที่ว่าจะให้เงือกพาหนีเนี่ยพระอภัยมณีก็ในตัวบทนะคะพระอภัยมณีก็บอกว่าให้สินสมุทรเนี่ยขอขมาเงือกเฒ่าก่อนเพราะว่าไปทำผิดไว้ไงเออไปทำผิดไว้นะคะนี่ก็แสดงให้เห็นนะคะว่าเออแบบเด็กต้องเคารพผู้ใหญ่นะคะต่อไป ข้อที่สามคนเราต้องรู้จักการปล่อยวางห้ามยึดติดกับสิ่งต่างๆบางทีเรารู้เนี่ยแหละคะมันเป็นเรื่องที่แบบมันเศร้ามันมันเจ็บมันแบบไม่ไหวแต่เราก็ต้องแบบเป็นไงคะปล่อยวางยิ่งเรายึดติดจะทำให้เราเป็นไงคะเราเครียดนะคะเราก็แบบเออไม่มีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักปล่อยวางรู้จักปลงนะคะอ่ะต่อไปเราเนี่ยจากที่เราเรียนมาทั้งหมดเรานำไปใช้ในชีวิตจริงยังไงบ้างข้อคิดที่ได้เนี่ยเรานำไปใช้ยังไงนะคะอ่ามาดูนะคะข้อแรกนะคะที่ครูสรุปมาให้เนาะเราควรเลือกคบคนจากนิสัยที่แท้จริงไม่ใช่ภาพลักษณ์หรือเพราะว่าภาพลักษณ์น่ะมันมันไม่จีรังไงมันไม่ยั่งยืนอ่ะเนาะเวลาเราคบใครเหมือนเนี่ยเห็นไหมพระอภัยมณีกับนางยักษ์แต่อันนี้มันเป็นความรักแบบสามีภรรยานะคะก็คือแต่พระอภัยมณีเนี่ยก็เหมือนจำใจอยู่ตั้งแต่แรกแล้วนะคะก็คือมันก็ถูกต้องแล้วแหละที่มันจะจบแบบนี้นะคะอ่าต่อไปการอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะ อืมการต้องเป็นการพึ่งพาอาศัยกันนะคะเพราะว่าไม่ควรอยู่แบบปราศจากน้ำใจอ่ะเออนักเรียนดูนะคะพอมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สังคมมันก็น่าอยู่ถูกไหมคะถ้าเราอยู่แบบต่างคนต่างอยู่เนี่ยเวลาเราเดือดร้อนอะไรหรือเราเป็นอะไรเนี่ยมันก็คือแบบ เราต้องช่วยตัวเองอ่ะเออแต่ถ้าเราอยู่แบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเราก็ช่วยเขาเขาก็ช่วยเรานะคะมันก็จะทำให้สังคมเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะอ่าเป็นไงกันบ้างไม่เข้าใจตรงไหนบ้างคะ สำหรับเรื่องพระอภัยมณีตอนหนีนางผีเสื้อนะคะก็จบลงแล้วนะคะในส่วนของคำศัพท์ยากนะคะในบทเรียนนะคะมันจะมีพวกคำศัพท์อยู่นะคะนักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะก็คือคำศัพท์ไปดูว่าเออเป็นคำศัพท์ยากคำไหนบ้างมีความหมายว่ายังไงบ้างนะคะอันนี้ก็คือนักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้อ่านเองได้นะคะอ่ะทีนี้สำหรับคาบนี้นะคะครูก็ขอจบแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คาบหน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ